เผยสเปค GALAXY SMART TAG อุปกรณ์ติดตามอัจฉริยะของทาง SAMSUNG เผยสเปค GALAXY SMART TAG อุปกรณ์ติดตามอัจฉริยะของทาง SAMSUNG ก่อนหน้านี้ได้มีข้อมูลอุปกรณ์ติดตามอัจฉริยะของทาง SAMSUNG ที่ทำหน้าที่เหมือน Apple AirTag โดยใช้ชื่อว่า GALAXY SMART TAG ที่มีรหัสโมเดลว่า อี ไอ ที ห้าสามศูนย์ศูนย์ ครับ ล่าสุดก็ได้มีข้อมูลการรับรองออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ จากข้อมูลของหน่วยงานรับรองในประเทศเกาหลีใต้ ได้เผยเห็นถึงภาพร่างของตัวอุปกรณ์ อี ไอ ที ห้าสามศูนย์ศูนย์ ที่ใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ ซี อาร์ สองศูนย์สามสอง ขณะที่คำอธิบายจากเอกสารของ SAMSUNG ระบุว่าตัวอุปกรณ์จะมีปุ่มสำหรับค้นหาโทรศัพท์ และส่งเสียงดังได้ครับ โดยทาง GALAXY SMART TAG จะทำงานร่วมกับฟีเจอร์ SmartThings Find และจากข้อมูลที่รวบรวมมานั้น ได้เผยว่าอุปกรณ์รองรับแค่ Bluetooth แอล อี เท่านั้นครับ และไม่มีการกล่าวถึงระบบอื่นๆ อย่าง ยู ดับเบิลยู บี แอล ที อี และ จี พี เอส ตามที่ลือกันมาก่อนหน้านี้ครับ สำหรับอุปกรณ์ติดตามอัจฉริยะใช้ Bluetooth ห้าจุดหนึ่ง ซึ่งจะให้ติดตามวัตถุต่างๆ ในตัวอาคารได้ในระยะ สี่ร้อย เมตร และนอกสถานที่ได้ หนึ่งร้อย เมตรครับ โดยใช้พลังงานต่ำที่ข้อมูลบางส่วนระบุว่าตัวอุปกรณ์มีให้เลือกสีดำและสีข้าวโอ๊ตครับ โดยมีราคาอยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบ ยูโร หรือประมาณ ห้าร้อยห้าสิบถึงเจ็ดร้อยสามสิบ บาทครับ และเป็นไปได้ว่าจะเปิดตัวพร้อมกับสมาร์ทโฟนเรือธงอย่าง Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด Series ในวันที่ สิบสี่ มกราคมที่จะถึงนี้ครับ